ฉันมีคนคุยอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเขามาชอบฉัน ฉันก็เลยตัดสินใจลองคุยกับเขาดู
สวัสดีรอนานไหมอะ
ไม่นานหรอก นี่มันก็หน้าบ้านฉันเองน่ะ ฉันรอตรงนี้มันก็ปลอดภัยสบายใจดีน่ะ
อย่างนั้นเหรอ งั้นเราไปโรงเรียนกันเถอะนะ
ถึงเขาจะงี่เง่าเอาแต่ใจนิดหน่อย บางครั้งก็น้อยใจไม่เข้าเรื่อง ทางๆที่ตัวเองคบอยู่กับเพื่อนผู้หญิง ที่เคยตัวเองเคยแอบชอบแท้ๆ ฉันยังไม่หึงเลย คนบ้าอะไรนะ เป็นเพื่อนกับคนที่เคยแอบชอบได้แล้วจะไม่หวั่นไหว ถ้าเป็นคนอื่นนะ ก็คงไม่คุยแล้วล่ะนะ แต่ทำไงได้ล่ะ ก็เขามาจีบฉันจนตอนนี้ฉันชอบเขาเข้าไปแล้ว ไม่รู้เลยว่าชาติไหน แต่นี่มันจะขอฉันเป็นแฟนสักที ฉันก็อยากจะขอแต่นี่เป็นแฟนอยู่นะ แต่ให้ฝ่ายชายขอ มันก็คงจะดีกว่า ฝนตกแล้ว นี่เราเรียกฝนเนี่ยเรารีบเข้าร่มกันดีกว่านะ ถึงแม้ว่าจะไม่ร้อนอยู่แต่มันก็จะมีบางคนหรือว่ามันพัดด้วย คิมรีบมาสิคิม ชอบจังเลยนะเนี่ยฝนตกแล้วมันก็เย็นดีนะคิมมากเลย จริงเหรอเค้ก เราก็ชอบฝนเหมือนกัน แต่ที่ชอบมากกว่าฝนก็คือ เค้กนี่แหละ แหมหวานกันจริงเลยนะเนี่ย
นี่ส้ม อย่าเพิ่งมาคุยกับเราได้ไหมอะ เรากำลังคุยกับเค้กอยู่
โอ๊ย อะไรเนี่ย ดูสนิทกันจังเลยเนาะ
เออ ก็ใช่น่ะ เมื่อก่อนก็ไปเที่ยวอะไรด้วยกันตลอดเลยน่ะ
แล้ว เคยแอบชอบเขาหรือเปล่าล่ะ ส้มน่ะ
เอาเอาจริงๆก็ เคยนะ แต่ตอนเนี้ยไม่ได้ชอบแล้วเลยนะ ก็เป็นเพื่อนกันได้
อ๋อ อืม โอเค
เลิกเรียนแล้วเราไปเดินตลาดกันไหมอะ
เอ๊ะ จะไปดีไหมเนี่ย ฉันก็อยากกลับบ้านไวๆซะด้วยสิ ไปเดินตลาดก็คงต้องกลับบ้านเช้ากว่าปกติ
ไปเถอะนะ สรุปจะไปไหมอะ ฉันอยากไปเดินกับเธอนะเค้ก
เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ไปก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่ชัวร์นะ
มาแล้วเค้ก
คิมรอตั้งนานเลยเนี่ย
อืม ไอติมอร่อยมากเลยอะ แต่ก็ ไม่หวานเท่าเค้กหรอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นมุกผิดหรือเปล่าเนี่ย มันต้องไอติมหวานมากเลย แต่หวานไม่เท่าเค้ก อย่างนี้หรือเปล่า
เออใช่ พูดผิด เราพูดผิดไปแล้วอะถ้าเราจะพูดว่าเธออร่อย ยิ่งกว่าไอติมมันก็ยังไงอยู่นะ
ดีแล้วที่ไม่พูดออกมา ไม่งั้นมีเรื่องแน่ ตอนนี้เราก็คุยกันมาสามเดือนแล้วล่ะมั้งเนี่ย คุยกันมานานแล้วล่ะ แต่เมื่อไหร่เนาะเขาจะขอฉันเป็นแฟนสักที หรือว่าเขาคุยกับฉันเพื่อฆ่าเวลาหรือเปล่านะ
หวัดดีเค้กคิดถึงจังเลยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งสองวันน่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์ไปน่ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าเราไปเที่ยวกันดีไหมล่ะ
ดีสิ นี่เราก็คุยกันมาตั้งสามเดือนแล้วล่ะเนาะ
ใช่ เราคุยกันมาสามเดือนแล้วสินะ นานเหมือนกันนะเนี่ย แต่ฉันรู้สึกว่ามันผ่านไปไวมากเลย
ก็อย่างที่เขาว่าแหละนะ เวลาที่เราทำอะไรที่มีความสุขเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ แล้วนายเนี่ย มีอะไรจะพูดกับฉันไหมอะ
เรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่อยากจะพูดหรอกนะ แต่ฉันก็จะไม่พูดอยู่ดีล่ะ ถึงแม้ตอนแรกฉันก็อยากจะพูด แต่ถ้าฉันสำคัญพอ ถ้านายรักฉันจริง สักวันนายก็จะพูด
พูดอะไรอย่างนั้นเหรอ
นายก็ลองคิดดูสิ เราคุยกันมาตั้งสามเดือนแล้วนะ ฉันรู้ว่าเราต้องศึกษาใจคอให้ดีกันเสียก่อน แต่บางทีฉันก็เบื่อสถานะคนคุยแล้วเหมือนกันนะ ฉันจะให้นายคิดแล้วกันสิบวิ ถ้านายคิดไม่ออก เราก็ต่างคนต่างไปเถอะ ฉันไม่อยากอยู่ในสถานะ friend zone แบบนี้แล้ว คนบ้า โง่จริงเลย ทำไมถึงไม่รู้นะ ว่าฉันต้องการอะไรอ่ะ แค่นี้มันดูยากมากเลยเหรอ เธอ ฉันรู้แล้ว
อะไร
ฉันรักเธอ เป็นแฟนกับฉันนะ ฉันก็รักเธอเหมือนกัน ฉันอยากเป็นแฟนกับเธอมาตั้งนานแล้วล่ะ ฉันก็กลัวว่าเธอจะไม่ชอบฉันน่ะ ถ้าฉันไม่ชอบนายเนี่ย ฉันไม่ทนคุยกับนายตั้งสามเดือนทุกวันหรอกเนี่ย บอกให้รู้ไว้เลย แต่แฟนโง่เง่า <laughs>
ขอโทษครับ